เบคอนนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมากินเบคอนนะครับผม ก็ สัปดาห์นี้ไม่รู้จะทำอะไรเนาะก็ซื้อหมูกระทะมากิน แล้วก็มีเบคอนนะครับ ก็เลย อัดคลิป สักหน่อยนึงนะครับผม <laughs> ก็ไม่รู้จะทำอะไรนะที่แรกว่าจะซื้อปลาหมึกมาทำคลิปนะครับ แต่ว่าช่วงนี้มันเป็นโควิดนะครับเป็นช่วงโควิดแล้วคราวนี้ปลาหมึกมันไม่มาขายเลยครับผมนะ ก็เลยได้หมูกระทะมานะครับ เป็นเบคอนนะครับผมก็ย่างมานะครับผมนี่นะ ก็ น่ากินอยู่นะ เดี๋ยวเราจะมากินกันนะครับ บอกเลยว่า แน่นอนแน่นอน อร่อยแน่นอนนะครับผมนี่ ว้าวสุดยอด ผมก็ไม่มีคนถ่ายให้นะ มันก็แบบไม่ค่อยถนัดนะอย่างเงี้ยเอามาถ่ายหลังรถเลยนะครับ นี่ดูดิ ป่ะ ยอด เทเลยครับผม นี่ สุดยอด มาถือเลยนะครับผมแบบนี้ นี่นะครับ อร่อย เบคอนนะครับ อ้วนอีกแล้ว อ้วนขึ้นทุกวันนะครับ อร่อยมากครับ เหมือนจะหมด หมดแล้วนะครับผม หมด ก็ขอบคุณมากๆนะครับที่รับชมนะครับก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย